ไหนไหนไหนดูคนให้อาหารสิ ดูคนให้อาหารสิ โอ้
สวยมากสวยมาก
ปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟ
ปลาครับผมมาดูมาดูปลา
ยิ่งกันใหญ่เลย
พามาดูปลาครับสวยๆครับอืม โอ้โหโอ้โห เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
คนให้อาหารนะคะเนี่ย
ให้อาหารปลานะครับ
มาแล้ว
พอแล้วนะจะไปเอาอีกไปดูนะพอแล้วนะไม่มีมือจับมัน โอ้ปลาครับ มีครบด้วยนี่ไม่กลัวเลยปลา ให้ปลาเนาะ
อ่ะยืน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 
ลูก
ยืนหน่อยยืนหน่อย
ว่ายกลัว
ไม่กลัวหรอกลูกไม่กลัวเป็นเป็นหุ่นเฉยๆไม่กลัวมายืนจับมือนี่จับตรงนี้เลย เร็ว มาจับเลยไม่ต้องกลัว
นี่ก่อน
เออหันหน้ามาหาย่า ยิ้มด้วย โอ้โหเยี่ยม <laughs>